หัวโอ้ย โอ้ย ฉันผิดไปแล้ว ไอ้เบื้อกเอ้ยอย่างพวกแกน่ะไม่คู่ควรกับลูกพี่หรอกเว้ยรู้เปล่าว่าวันนี้ใครช่างหือหน้าไปได้แล้ว เนี่ยมาเอดะแห่งเทเคนนะเว้ยไอ้ มาเอดะเหรอ น่าจะรีบบอกพวกเราตั้งแต่แรก ฮ่าฮ่าฮ่ากลัวจนหน้าซีดเลยเหรอทุเรศชะมัดอย่าให้เจอหน้าอีกแล้วกันนะเว้ยฮิโรโตะไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกนั้นหน้าซีดไม่รู้จะซีดยังไงเลย แต่น่าตกใจจริงๆนะครับที่คุณมาเอดะยอมลดตัวไปซัดกับพวกมันน่ะ ฉันพอใจจะทำก็แค่นั้นเว้ย มีอะไรหรือเปล่าครับ ดูท่าทางอารมณ์ไม่จอยยังไงไม่รู้นะครับ ไม่มีเว้ย คุณมาเอดะลูกพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าบอกให้เอาไหมล่ะว่าทำไมมาเอดะถึงอารมณ์ไม่ดีนะฮะอ่ะคุณโยเนจิ เฮ้ยพวกแกสองตัวเองเหรอเอ้ย ไม่ต้องห่วงนะ คาซึมิบอกว่าจิอากิจังไม่ได้โกรธอะไรมากมายหรอกนะ พูดมากไปแล้วนะเว้ยหัดหุบปากมั่งก็ได้ เอ๊ะคุณจิอากิทำไมล่ะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ เอ๊ะมีเรื่องอะไรกันนะน่าสงสัยจริงๆจะบอกดีไหมนะอีพวกโอ้ย อะคุณคาซึจิเอ๊ะโอ้ย เฮ้ยมันไส้เว้ยอี ฮ่าฮ่าอยากให้คุณคาซึจิเห็นหน้าพวกมันตอนนั้นจังเลยแค่บอกชื่อมาเอดะแห่งเทเคนถึงกับหน้าซีดจ๋อยไปเลย ลูกพี่เนี่ยสมเป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพจริงๆอะ อะไรนะจตุรเทพอะไรเหรอนี่ไม่รู้เรื่องกันเลยเหรอครับ ตอนพวกเราอยู่ม.ต้นชื่อเสียงดังกระชอนเลย คุณมาเอดะตอนนี้อยู่ในกลุ่มคนที่เก่งที่สุด4คนแรกของโตเกียวแล้วนะครับอ่ะดังขนาดนั้นเชียวเหรอ เจ้าตัวจะรู้ไหมนะ ไม่มั้งคิดว่าคงเพิ่งได้ยินเหมือนกันนั่นแหละเอ้ย โอ้โหดูสิทำยืดเชียว เดินกลางขาวางท่าซะใหญ่โตไม่ได้เลยนะมาเอดะ แล้วอีก3คนที่เหลือ ก็มีคุณมาเอดะแห่งคิจิโยจิโอนิซึกะแห่งชิบูยะโอนิซึกะเหรอ อีกคนใครนะจำชื่อไม่ได้อะที่อยู่อาซากุสะน่ะ อ๋อก็ยาคุชิกิไงใช่ยาคุชิกิแห่งอาซากุสะครับ คนนี้ได้ยินว่าเก่งมากเลยครับรู้จักมากไม่วะแต่ว่าผมว่านะลูกพี่เป็น number one อยู่แล้วไม่พลาดหรอกฮิโรโตะเอ๋ แกเนี่ยปากหวานขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> งั้นเราไปหาเรื่องแถวอาซากุสะกันไหมฮะเอางั้นเลยเลยครับเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะเอ้ย
แต่มาเอดะเขาหึงเธอจริงๆนะ พอบอกว่าเป็นผู้ชายที่เคยเป็นแฟนกับจิอากิก็น่าเครียดขึ้นมาทันทีเลย ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่แฟนน่ะแค่เป็นเพื่อนที่เคยสนิทกันมากเท่านั้นเองนะ ฮ่าฮ่าขนาดบอกแบบนั้นยังโมโหอีกแสดงว่ามาเอดะต้องชอบจิอากิมากแน่เลยอ่ะ แต่งงานไปมีหวังเหนื่อยหน่อยนะจิอากิ คาซึมิก็ ฉันน่ะไม่ดีเองนะที่ให้เขาเห็นสิ่งนั้นน่ะเอ๊ะสิ่งนั้นอะไรเหรอไม่มีอะไรมากหรอก เห็นของที่ฉันพกติดตัวเสมอน่ะ จดหมายเหรอ จะว่างั้นก็ได้นะขออ่านได้ไหมอ่ะได้สิ เอ๊ะอะไรเนี่ยเอ๊ะ จิอากิช่วยส่งการบ้านให้ดูหน่อยสิอย่าให้อาจารย์เห็นนะ อะเนี่ยน่ะเหรอ เขาขว้างมาให้ฉันตอนนั่งเรียนอยู่ แล้วทำไมต้องเก็บเอาไว้อ่ะ ก็เขาอุตส่าห์เขียนถึงฉันทั้งทีอ่ะก็เลยทิ้งไม่ลงน่ะ จิอากิคือว่างี้นะยักษ์คุงอ่ะเขาเพิ่งเขียนโน้ตแบบนี้ให้ฉันเป็นครั้งแรก จากนั้นก็ไม่เคยมีอีกเลยล่ะจิอากิฮะฉันเข้าใจนะว่าสัมพันธ์ของเธอกับเขาอ่ะเคยดีต่อกันมากแต่ถ้าเธอยังหวนคิดถึงแต่อดีตในตอนนั้นอีกมาเอดะก็น่าสงสารแย่สิ เอ๊ะ ฉันไม่ได้หวนคิดถึงอดีตซะหน่อยนี่ ถ้าไม่หวนคิดถึงแล้วก็นี่ไงแต่ยังเก็บของแบบนี้ไว้อีกมันไม่ดีนะ นี่แสดงว่าจิอากิเป็นฝ่ายผิดนะที่ยังตัดเขาไม่ขาดสักทีอ่ะเธอต้องทิ้งมันไปซะเข้าใจไหม คาซึมิ ขอโทษนะสอนจิอากิซะใหญ่โตเลยอ่ะมันเรื่องตอนม.1ใช่ไหมแล้วยักษ์คุงอ่ะเป็นอะไรไปหรอ เขาย้ายโรงเรียนไปเนี่ยเรื่องเลยจบแค่นั้นน่ะคงเป็นผู้ชายที่ดีแล้วก็หล่อมากเลยสิท่าNo comment นะ โอเคโอเคงั้นเผาเลยนะ
เร็วหน่อยเซ่ อยากเร็วนะก็ไปก่อนก็ได้นะเว้ยฉันอยากค่อยๆเดินไปเนี่ย เฮ้ยยังไงก็ต้องควานหามาเอดะให้เจอ ฉันไม่สนเรื่องนั้นหรอกนะ งั้นแกตามมาทำไมวะ ไม่ใช่เพื่อมาโค่นมาเอดะแล้วจะได้กลายเป็น number one หรอกเหรอ เชอะ ไม่เว้ยที่มาเนี่ยก็คิดถึงเรื่องอดีตที่น่าจดจำของเมืองนี้เท่านั้นเนี่ย เชอะ งั้นพวกเราไปกันเองก็ได้จริงไหมซึรุเออถ้าเราตัดหน้าจัดการมาเอดะได้ก่อนนะอย่ามาว่ากันนะเว้ยยาคุชิกิเฮ้ย เรารีบกลับมาล่ะอยู่คนเดียวมันเหงานะเว้ย ไม่ได้ยินเว้ยเชอะ สถานีรถไฟดูเล็กไปถนัดตาเลยแฮะ เมืองก็ด้วย ร้านข้าวหน้าเนื้อวัวหายไปแล้ว ถนนซันโรดก็เหมือนกันอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยฮะ ช่างน่าเสียใจจริงๆอ่ะ โรงเรียนเทเคนมันอยู่ไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ะ งั้นลองถามคนแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ ฮ่าฮ่าค่อยๆถามล่ะเดี๋ยวเขานึกว่าไปหาเรื่องกันพอดีอ๋อ เฮ้ยเอ๊ะ ชนแล้วคิดจะเดินผ่านไปเงียบๆเลยแล้วไงฮะอ๋อโทษทีนะ เอ๊ะ แกรู้จักโรงเรียนเทเคนไหมอ๋อฉันก็เรียนอยู่ที่นั่นน่ะงั้นก็ดีเลย ช่วยพาไปหาคนหน่อยสิที่ชื่อไมดะได้มาเอ๊ะ ชุดแบบนี้ไม่เคยเห็นแฮะแกเป็นเด็กที่ไหนอ่ะ พวกเรามาจากอาซากุสะน่ะ อาซากุสะหรือว่า ว่าไง ช่วยพาไปทีเซ่ มันมากันสองคนแล้วใครคือยาคุชิกิล่ะเนี่ย ถ้าคิดเล่นงานลูกพี่เราอยู่เฉยไม่ได้แน่ ดีละ จะพาไปให้ก็ได้นะตามมาสิ ขอบใจนะ คนเดียวสู้มันไม่ได้แน่ ต้องยืมแรงมัตสึมุระอีกคนนึง คอยตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปเรียกให้ เฮ้ยมัตสึมุระ เฮ้ยซื้อการ์ตูนเล่มใหม่มาแล้วเหรอ เอ้ยฉันมีเรื่องอยากให้แกช่วยหน่อยนะเอ๊ะมีเรื่องอะไรกันเหรอฮิโรโตะ ไม่มีอะไรครับ <laughs> มันอะไรกันแน่วะ ข้างนอกยาคุชิกิแห่งอาซากุสะมารออยู่นะ นั่นเหรอ ได้ยินว่ายาคุชิกิเป็นคนหน้าตาดีมากนี่นา เอ๋ พวกโอ้ย มัตสึมุระเฮ้ยมัตสึมุระพวกแกทำอะไรวะ มัตสึมุระเหรอ อ่ะไม่ใช่ไมดะหรอกเหรอ เฮ้ยแกเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โทษทีนะเข้าใจผิดนิดหน่อยอ่ะไอ้บ้าเอ้ยพูดแบบนี้แล้วนึกว่าเรื่องจะจบแล้วฉันจะฆ่าแก จะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ แกกล้าหน่อยสิเพื่อนเอ้ย พวกนี้ไม่ใช่เล่นๆซะแล้ว เฮ้ยไอ้กลวกเอ้ยไอ้มัตสึมุระ เฮ้ยชั่วเอ้ยเหรอพวกเอ้ย พวก มัตสึมุระ โอ้ มัตสึมุระ ไอ้บ้าเอ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันวะ พวกแกเป็นใครกันน่ะ ลูกพี่ล่ะครับไม่รู้เว้ยเพิ่งออกไปเมื่อกี้ แกคือไมดะงั้นเหรอ พวกแกมีธุระอะไรกับไมดะวะ อ้าวไม่ใช่ไมดะหรอกเหรอ เชื่อแต่ช่างเถอะเล่นงานพวกนี้แล้วเดี๋ยวไมดะก็มาหาเราเองแหละซื้อรู้ แกนี่หัวแหลมเหมือนเดิมนะนิดหน่อยนะมัวพล่ามอะไรกันอยู่วะอย่าอยู่เลย เก้าอี้เหรอพวกอุ้ยจ้า พวกแกหาเรื่องเองนะเว้ย ตายไปไม่รับรู้ด้วยนะเว้ย <laughs> หมอนี่เหรอยาคุชิกิ ร้ายกาจจริงๆสู้ไม่ได้เลย เราไม่ได้อยากใช้กำลังนะเว้ย บอกมาซิว่าไมเอดะอยู่ที่ไหนอ่ะ ให้ตายสิพวกนั้นไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยคงไม่ได้ไปหาเรื่องคนอื่นซะทั่วนะ ถ้าใช่ก็ดีเหมือนกันอาซากุสะจะได้ดังขึ้น แต่ยังไงก็ช่างเถอะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วเดินเที่ยวหน่อยดีกว่านะ เมื่อก่อนเรามาบ่อยๆนะ แวะเข้าไปดูหน่อยคงจะดี เฮ้ยมีใครอยู่ข้างนอกไหมเอ๊ะใครก็ได้เฮ้ย ในห้องน้ำอย่างนั้นเหรอเอ๊ะ อ้าว เฮ้ยช่วยอะไรหน่อยสิ ส่งกระดาษให้ทีน่ะกระดาษเว้ยเอ๊ะ นี่อย่างนั้นเหรออ้าวเอ้ยขอบใจนะ เอ้ย อ้ายรอดตายหวุดหวิดเลยนึกว่าจะแย่ซะแล้วนายเองเหรอขอบใจนะ เฮ้ยล้างมือก่อนแซ่ เอ๊ะชุดแบบนี้มีที่นี่ด้วยเหรอฮะฉันอยู่โรงเรียนซาซาซากิที่อาซากุสะน่ะ เคยอยู่เมืองนี้มาก่อนน่ะอ๋อเหรอยังไงก็เพื่อนร่วมโลกกันแล้วน่ะ เด็กอาซากุสะน่ะเองอ่ะนะเฮ้ยล้างมือหรือยังอ่ะ เอ๊ะอาซากุสะเหรอ เอ้ย สั่นเป็นเจ้าเข้าเชียวเหรอฮะ โอ้ย ลุยมันเลยสิ ทนเห็นพวกมันทำกับทุกคนแบบนี้ได้ยังไง ฝากบอกไมดะด้วยนะ ถ้ามีปัญหามาที่อาซากุสะได้ทุกเวลายาคุชิกิแห่งซาซาซากิรออยู่นะเว้ย แล้วพบกันนะ เอ้ย ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเรานี่มัน
เจอมาเอดะก็ขอโทษเขาซะล่ะ เพราะมันผิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ จิอากิเออเข้าใจแล้วอ่ะ อะ เจอพอดีเลยไปสิ ไม่ดีมั้ง ไม่เอาไม่ได้นะ เร็วสิเออ เออ
เอ๊ะ อะไรเนี่ยเอ๊ะ
มาเอ เอ๊ะ
เธอ จิอากิแล้วเนี่ย
ยักษ์คุง
ว่าไงนะ
เอ้ยตายละเสร็จละทีเนี้ย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เจอที่นี่
อะ อะ
เออ
เออจิอากิไปก่อนนะอะจิอากิ
จิอากิจิอากิเอ๊ะเอ๊ะเออ
<laughs> เอ้ย
อี จิอากิคอยเดี๋ยวสิจิอากิจิอากิทำไมต้องหนีด้วยล่ะ
ยักษ์คุง
ได้เจอกันทั้งทีนี่นะ ฉันน่ะอยากเจอเธอมากเลยนะจิอากิ หาสักแทบแย่เลย
อะ
เกือบ9 ปีแล้วสินะ ฉันไม่เคยลืมเธอเลยนะ เมื่อก่อนเราทะเลาะกันบ่อย แต่พอเธอจากไป ฉันก็เข้าใจในที่สุดว่า ใจฉันเนี่ยเฝ้าแต่คิดถึงเธอเสมอเลยนะ ฉันเนี่ยชอบเธอมานานแล้ว จิอากิ
เออ ยักษ์คุง
จะโทษตัวเองแบบนั้นไปทำไม มันร้ายกาจจะตาย ไม่กล้าลงมือกับมันก็ไม่แปลกหรอกฮิโรโตะ โอ้ย คุณคาซึจิ โอ้ยเจ็บ บ้าที่สุดผมมัน เฮ้ยฮิโรโตะเฮ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ย มันคงไม่บ้าไปลุยคนเดียวนะเอ้ย
เออ
มาจ้องหน้าฉันทำไมอะฮะมีอะไรเหรอ
ก็อยากรู้ว่ามาเอดะจะทำหน้ายังไง
ก็ทำหน้าแบบนี้ไงเล่า
เออ เป็นห่วงเรื่องของยักษ์คุงใช่ไหม
เปล่า
อยากถามเรื่องจิอากิใช่ไหม
ทำไมจะต้องถามเรื่องแบบนั้นด้วย
ก็หน้าเธอมันฟ้องนะสิ สองคนนั้นน่ะ ไม่เคยคบกันเป็นแฟนกันหรอกนะแค่สนิทกันมากเท่านั้นเองอ่ะ สำหรับจิอากิน่ะ คิดเป็นแค่เพื่อนที่สนิทกันมากเท่านั้นจริงๆคงโกรธเรื่องที่จิอากิเก็บกระดาษข้อความนั้นไว้ใช่ไหม ก็รู้นี่นา ว่าจิอากิน่ะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความหลังทุกเรื่องน่ะ หืม
อี เอะฮิโรโตะนี่ กำลังหาอะไรของมันอยู่วะท่าทางรีบร้อนเชียว
เข้าใจแล้วใช่ไหมมาเอดะ
พูดมากน่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นซะหน่อยเออจริงสิ ทำไมถึงเรียกว่ายักษ์คุงเลย
อ้าว ตอนที่เจอหน้ากันตอนนั้น นึกว่ารู้แล้วซะอีกฮั่นแน่สนใจเรื่องของเขาเข้ามาแล้วสินะ เขาอ่ะชื่อยาคุชิกิคุงไงเลยเรียกว่ายักษ์คุงน่ะ เห็นจิอากิเรียกซะสนิทสนมแบบนั้น เลยเป็นห่วงแล้วสินะ
เชอะยาคุชิกิโรงเรียนซาซาซากิที่อาซากุสะงั้นเหรอ ยาคุชิกิแห่งอาซากุสะ หรือว่า
ขอบใจนะแต่ต้องขอโทษด้วย
ฮะทำไมล่ะ เราจะขาดกันแค่นี้อย่างนั้นเหรอ
เปล่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก
หรือว่าเธอมีคนรักแล้วอ่ะ
เออก็ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอปฏิเสธฉันเพราะไอ้หมอนั่นเหรอ
ไม่ใช่หรอกแต่ว่าคือว่าฉัน
เออ เอนี่เธอไม่ได้คิดจะไปส่งถึงอาซากุสะหรอกเหรอ
คงไม่ได้หรอกนะนี่ก็สายแล้วด้วย ส่งถึงแค่ทางเข้าแล้วกันนะ
รถด่วนกำลังเทียบชานชาลาโปรดระวัง เฮ้ยจะไม่ได้เจอกันอีกใช่ไหม
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะไม่หรอกนะ
แต่ยังไงก็ไม่ยอมคบเป็นแฟนกับฉันใช่ไหม
อืม
เฮ้ยบ้าที่สุด ผู้ชายที่ทำให้จิอากิหลงรักเป็นคนแบบไหนกันนะ
ยักษ์คุง
โอ้ย
ขอโทษด้วยค่ะ
อ้าว จิอากิจังเองเหรอ เฮ้ยยาคุชิกิเอ๊ะ แกจะกลับโดยทิ้งเราแบบนี้เหรอวะ นั่นใครน่ะผู้หญิงที่แกจีบติดอย่างนั้นเหรอไอ้บ้าเอ้ยน่ารักดีนี่นาสวัสดีครับผมชื่อคาเมโอกะครับ
ค่ะ
แล้วเจอไหมไม่ว่ะแต่ก็เจอพวกที่อยู่โรงเรียนเดียวกับพวกมันน่ะนะใช่ไหมซื้อลุ เราเนี่ยประกาศสงครามกับมาเอดะไปแล้วนะเว้ยสบายใจได้ ไอ้บ้าเอ้ยทำเกินไปแล้วนะ ก็พวกนั้นมันหาเรื่องเจ็บตัวเองนี่หว่า <laughs> ดูเหมือนพวกเทเคนจะรักพวกพ้องกันดีนะ และท่าทางจะนับถือไอ้มาเอดะนั่นมากซะด้วย
อะ
เป็นไรไปเหรอจิอากิ
เออ เปล่านี่
จริงสิเธอก็เรียนอยู่ที่เทเคนนี่นะ
เออ
ไม่คิดจะเล่นงานพวกมันหน่อยเหรอฮะ ขี้เกียจยุ่งยากแหละ <laughs> แต่ถ้าคนที่จิอากิชอบเป็นมาเอดะแล้วก็นะถึงไม่อยากเล่นก็ต้องเล่นละนะ
อะ เป็นอะไรไปเหรอเงียบไม่พูดไม่จาเลยอ่ะเป็นห่วงเรื่องนั้นมากขนาดนั้นเชียวเหรอมาเอดะ นี่
หนวกหูน่าอย่าบ่นมากนะน่ารำคาญเอ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาเอดะ
คาซุจิ
ฝีมือใครอ่ะโอ้ย ใครเล่นงานพวกแกฮะ ยาคุชิกิแห่งอาซากุสะอะฮะ
อะฮะ
ฮิโรโตะไปไล่ตามพวกมันแล้วอ่ะ
ยาคุชิกิที่ว่ายักษ์คุงน่ะเหรอ
ไอ้บ้าฮิโรโตะคิดไปเล่นพวกมันคนเดียวครับยังไงก็สู้มันไม่ได้หรอก
ทำไมยักษ์คุงถึงทำแบบนี้ล่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
หมอนั่นมันเป็นคนแบบนี้เองเหรอ
เอ๊ะ
ฉันจะฆ่ามันซะ พวกมันหายหัวไปไหนนะเอ๊ะที่สถานีรถไฟแน่เพราะพวกมันจะต้องกลับอาซากุสะนี่นะเอ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมซื่อบื้อคิดไม่ออกนะรอก่อนนะเว้ย อี ผู้หญิงเนี่ยเอาไงดีเฮ้ยอย่ายุ่งนะ
อะ
เอ๊ะ รถไฟกำลังจะเทียบชานชาลาที่3โปรดระวัง อะ ไอ้บ้านั่น เจอจนได้ อีพวก แก โอ้ฮะ หืม อียะโชอ๋อ พวก
ฮิโรโตะคุง
ขอให้ผู้โดยสารโปรดยืนหลังเส้นขาวอี แย่ละมาผิดฝั่งเอ๊ะ ทางโน้นเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เอ้ยฮิโรโตะ เฮ้ยไอหมอนั่น จิอากิฮิโรโตะจิอากิ เอ๊ะ
อะมาเอดะ
อะไรเนี่ย เอ้ย รถไฟมา
อะ
เฮ้ยคนโดดลงไปน่ะทำอะไรน่ะ
มาเอดะ
อี ไอ้ ชาย เอ้ย อีโอ้โหยังไม่ตายฮะ จิอากิ
มาเอดะ
หมอนี่น่ะเหรอไมดะแถมมันยัง แกเองน่ะเหรอไมดะ บ้าดีเดือดตามข่าวลือจริงๆด้วย จิอากิ
มาเอดะ
อย่าไปเข้าใกล้ไอ้หมอนั่นนะ
เอ๊ะ
จะจัดการมันมายาคุชิกิเอ๊ะ ฉันไม่เป็นไร รถด่วนโตเกียวจะออกแล้วโปรดระวัง
อะอะ
เฮ้ย
อะ
จิอากิ เฮ้ย
มาเอดะ
เฮ้ย เปิดสิวะทำไมไม่เปิดวะ เอ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ตัดใจซะเถอะเว้ย กว่ารถไฟคันต่อไปจะมาก็ต้องรอตั้ง5 นาทีแถมไม่รู้อีกด้วยว่าพวกนั้นจะไปลงที่ไหนอะฮะอาจจะไปแวะเล่นจำจี้ที่โรงแรมไหนก็ได้นะเว้ย ผู้หญิงคนนั้นก็สวยไม่ใช่เล่นซะด้วยยังไงยังไงก็รีบๆตามไปก็ดีนะเว้ยเพื่อความปลอดภัยไง อย่างแกน่ะคิดจะเทียบยาคุชิกิเหรอ ยังห่างไกลอีกเยอะเว้ยเพื่อนผู้โอ้ย โอ้ยฮีผู้โอ้ย โอ้ เฮ้ยผู้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหมัดมันหนักเป็นบ้าเลยเฮ้ย นี่แกเล่นมันถึงตายหรือเปล่าเนี่ย แกเนี่ยชอบลงมือหนักเกินไปเรื่อยเลยนะเว้ยซือลุ เอ๊ะโอ้โห โอ้ยถังขยะ โอ้คนตีกันคนตีกันอีกแล้วเอ้ยใช่คนหรือเปล่าวะเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ยเอ๊ะ
คิดจะทำอะไรกันแน่นะยักษ์คุง บอกหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ
เธอมีอะไรกับมาเอดะกับฮิโรโตะคุงเหรอและที่พาฉันมาเนี่ยคิดจะทำอะไรอ่ะยักษ์คุง
เอ๊ะ ใช่ว่าฉันอยากจะมีเรื่องกับใครหรอกนะ ฉันเองก็ไม่ชอบชกต่อยกับใครด้วย แต่สำหรับหมอนั่นรู้สึกเหมือนว่า โชคชะตามันบีบบังคับให้ฉันต้องเจอกับมันนะดิ ทำอะไรกันอยู่อะฮะคุณมาเอดะ ถ้าซัดกันอยู่แล้วก็ผมช่วยอีกแรงนะครับ เอ๊ะเอบิฮาร่า เฮ้ยพวกแกเป็นใครอ่ะ อ๋อพวกแก ถ้าจะซื่อจนบื้อนะถึงถามแบบนี้น่ะ รถด่วนโตเกียวจะเทียบชานชาลาโปรดระวัง ฉันยกให้พวกแกนะเว้ยเอ๊ะ เฮ้ยจะไปไหนคิดหนีอย่างนั้นเหรอ หนวกหูเนี่ยฉันกำลังรีบ นึกว่าจะยอมให้ไปง่ายๆแบบนี้เหรอ พวก อ๋อโอ้ยแก จะไปไหนล่ะครับเนี่ยคุณมาเอดะ ถามไอ้คนที่นอนหมอบอยู่ตรงนั้นสิเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ย แกเจ็บอ่ะแกเองเหรอ จะไปไหนน่ะอย่าเข้ามานะเว้ย เอ๊ะ โอ้โอ้ ลองไปที่ร้านกาแฟดูนะ เอ๊ะครับ ปล่อยฉันสิวะไอ้ตัวใหญ่เอ้ย ไอ้ปลวกเอ้ยพวกเอ้ย พ่อ ไอ้ยักษ์เอ้ยอย่ามาดูถูกกันนักนะเว้ยพวก พ่อ ตำรวจมาตำรวจมาแล้วบ้าชะมัดตำรวจมาซื้อรุเชื่อ บ้าจริง ฝากไว้ก่อนเถอะเอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ยโอ้ โอ้ ซื้อรุ หยุดนะ แก <laughs> เดี๋ยวหยุดนะ ซื้อรุเร็ว นี่มันอะไรกันเนี่ยจิอากิจังถูกลักพาตัวไป ต้องไปบอกเฮจังซะแล้ว เจ็บชะมัดไอ้บ้านั่นเอาถังขยะฟาดหัวซะเต็มที่เลย ดีนะเนี่ยที่หัวเราแข็งอ่ะ จะไปอาซากุสะยังไงวะเนี่ย ต้องไปต่อรถที่ไหนวะเฮ้ยแต่ไอ้รถไฟคันนี้ทำไมมันวิ่งช้านักวะอืดเป็นเต่าเลยเฮ้ย ขับให้มันเร็วหน่อยแซ่ไอ้ จำไม่ได้เหรอแกสลบไปตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงบอกว่าจำไม่ได้น่ะคุณไมดะบอกให้ถามแกนะเว้ยผมตามยาคุจิกิไปจนถึงสถานี ก็เจอกับคนที่ผมสีแดงอีกคนนึงนะครับยังมีอีกคนนึงอย่างนั้นเหรอ
คนที่ผมแดงน่ะก็ยักษ์คุงแล้วล่ะ แล้วจิอากิล่ะ
จริงสิครับรู้สึกจะมีคนนึงหน้าคล้ายๆคุณจิอากิด้วย อีอะไรของแกวะ เอาให้มันแน่หน่อยนะเว้ยนี่เรื่องสำคัญนะเว้ยไอ้ขี้ขลาดเอ้ยแกว่าไงนะ โง่จริงๆพวกแกน่ะตอนนั้นน่ะน่าจะถามมาเอดะให้รู้เรื่องกว่านี้หน่อยฮะ คือถามไม่ทันนะครับ คุณมาเอดะน่ะยังไงก็ต้องไปอาซากุสะแน่ปัญหาอยู่ที่คุณจิอากิต่างหากล่ะ ฮิโรโตะเอ๊ะ กุดโคเฮจิ แกมันนี่บ้าที่สุด จิอากิจังถูกลักพาตัวไปจริงอย่างนั้นเหรอว่าไงนะ บ้าชิบถ้าตอนนั้นฉันอยู่ด้วยแล้วก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้แน่ แล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ยังไงอ่ะโคเฮจิ คือฉันเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยอ่ะเอ๊ะ เห็นแล้วทำไมแกไม่เข้าไปช่วยวะก็ผมยืนอยู่ข้างหลังครับ แล้วทำไมแกไม่เข้าไปช่วยก็มันเก่งขนาดนั้นน่ะผมผิดไปแล้วผมขอโทษครับ พูดง่ายๆก็คือคนที่เล่นงานพวกเราเนี่ยคือพรรคพวกของยาคุชิกิใช่ไหมจิอากิจังถูกยาคุชิกิลักพาตัวไปมาเอดะเลยไล่ตามไปเรื่องคงสรุปได้ประมาณเนี้ย ใช่ไหมฮะใช่
แล้วทำไมยักษ์คุงต้องพาจิอากิไปด้วยล่ะ
ที่พวกนั้นพาคุณจิอากิไปรวมทั้งเล่นงานพวกเราคงเพื่อล่อให้คุณมาเอดะออกไปนะครับ เชื่อเพียงแค่ให้ตามไปต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ คนเลวก็ชอบทำแบบนั้นแหละครับเข้าใจไม่ยากหรอก
ไม่จริงอ่ะ ยักษ์คุงไม่ใช่คนแบบนั้นแน่
อย่ามามัวพล่ามกันมากบอกมาคำเดียวว่าจะตามไปหรือไม่ตามไปฉันจะไปอาซากุสะไปช่วยจิอากิจังกลับมา สถานีอาซากุสะ